สวัสดีได้ไหมสวัสดีค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมการลงมาให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนในชุมชนนะคะ วันนี้เราก็จะมากันที่ศูนย์บริการชุมชนวัดอุบลศรีนะคะ กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะได้แก่1นะคะ การบรรยายเรื่องการใช้ยาอย่างถูกวิธีและปลอดภัยนะคะ มีถูกวิธีมีอะไรบ้างนะคะ ก็มี1นะคะ ถูกโรค2คือถูกคน3ถูกขนาด4ถูกวิธี5ถูกเวลานะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างเชิญเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นสำนักงานเขตลาดพร้าวนะคะกรุงเทพมหานครนะคะ ข้างในเลยค่ะ ข้างในนะคะ จุดแรกนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นจุดรับลงทะเบียนนะคะ เราจะให้ชาวบ้านพี่น้องที่มาใช้บริการในวันนี้นะคะ ก็จะลงทะเบียนจากนั้นก็จะมีเอกสารประกอบการบรรยายนะคะ เดี๋ยวเชิญข้างในเลยค่ะ
มีอะไรบ้างก็คือการใช้ยาเนาะมันจะต้องใช้อย่างถูกวิธีถูกวิธีมีถูกอะไรบ้างถูกเฉยๆหรือเปล่า
เหยียบไปทางขวาหน่อยนึง
อันนี้เหรอ
ทั้งคนด้วย
อ๋อขวา
อ๋อโอเค
ก็การใช้ยานะคะอย่างถูกต้องมีอะไรบ้างมีทั้งหมด5ถูกค่ะมี1ถูกคน
ค่ะ
ถูกคนคืออะไรเดี๋ยวจะบรรยายถูกคนถูกโรคถูกวิธี
โรค
ถูกขนาดแล้วก็ถูกเวลานะคะอันแรกเนาะถูกคนดูตามเอกสารก็ได้นะคะหรือจะดูตามหนูก็ได้ถูกคนถูกคนหมายความว่ายังไงอย่างเช่นคุณหมอสั่งยาให้คุณสมบูรณ์เจริญสุขก็คือตัวเราเองถามว่าภรรยาชื่อสมจิตเจริญสุขเอาไปใช้ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ถ้าเป็นโรคเดียวกันล่ะคะเป็นโรคเดียวกันเลยเป็นความดันเหมือนกันเลย ก็ยังไม่ได้
ใช่ถูกต้องก็ยังไม่ได้เนาะเพราะอะไรหนึ่งเพศหญิงกับเพศชายก็ไม่เหมือนกันละสองระดับความดันโลหิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันสามแต่ละคนตอบสนองต่อยาแต่ละตัวไม่เหมือนกันเช่นบางคนกินยานี้แล้วความดันลดดีแต่คนนี้ความดันลดไม่ดีมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในของร่างกายนะคะบางทีความดันมันไม่ลดเหมือนกับแบบเราถูกกับยาไหนใช้คำนี้ดีกว่าเราถูกกับยาไหนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้ายาเราเอาไปให้คนอื่นใช้ก็ไม่ได้ยาเหลืออุ้ยข้างบ้านอ่ะเป็นความดันแต่ไม่มีตังไปหาหมอให้ยาข้างบ้านได้ไหมคะสงสาร
ใส่น้ำได้ไหมคะ
ได้ไหม
ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะยังไงก็ไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าจะ รักเขามากแค่ไหนก็ให้ไม่ได้นะคะหวังดีแค่ไหนก็ไม่ให้ไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือฉลากยาสำ คัญมาก บาง ที่หนูไปเคยลงชุมชนมาเนาะหนูก็เคยลงชุมชนมาแล้วทุกวันประมาณ2 อาทิตย์ต่อกันนะคะก็คือบางคนจะชอบทิ้งฉลากยาทิ้งฉลากยาฉลากยานั้นมีข้อมูลอะไรบ้างข้อมูลชื่อเราหนึ่งวิธีการใช้ใช้ยังไงใช้ภาษาอะไรชอบทิ้งกันเพราะว่าไม่ควรทิ้งเพราะอะไรหนึ่งก็คือ แต่ละครั้งไปหาคุณหมอใช่ไหมคะคุณหมออาจจะปรับเปลี่ยนยาใช่ไหมจากเคยกินเช้า1 เม็ดอาจจะเปลี่ยนเป็น2 เม็ดก็ได้ถ้าเกิดเราทิ้งยาทิ้งซองยาไปเราก็ไม่รู้ว่ากินยังไงเภสัชไปเยี่ยมบ้านหมอไปเยี่ยมบ้านพยาบาลไปเยี่ยมบ้านก็ไม่รู้ว่าตกลงว่าหมอสั่งยังไงนะคะก็ไม่ทราบว่าเกิดปัญหาอะไรเนาะ
เอ๊ะ
ถูกแรกค่ะ
เดี๋ยวนะคะมีข้อสงสัยว่าหนูที่เคยไปลงชุมชนมาเนี่ยคนไข้ก็จะบอกว่าอ๋อ ลุงอ่ะจำได้หมดแล้วว่ากินยังไงลุงไม่ต้องใช้ฉลากยาก็ได้อย่างนี้จะแก้ปัญหายังไงดีคะ
แก้ปัญหายังไง
ก็คือสมมติว่า เราอ่ะจะบอกว่าเราจำได้แน่ๆว่ายาตัวนี้กินอะไรยังไงแต่ถามว่าเวลาเราไปพบแพทย์อะค่ะถ้าเราเอาฉลากยาไปให้ด้วยจะเป็นประโยชน์กับแพทย์มากแพทย์จะได้รู้ว่าตอนนี้ ข้อมูลที่แท้จริงของเราคือเรากินอะไรยังไงนะคะแล้วก็เป็นการป้องกันความผิดพลาดของตัวเราเองด้วย
ใช่
อันตรายมาก
เหมือนอะไรนะ งานบุญงานบุญเลี้ยงเหล้าบาปเหมือนกันเหมือนเรายื่นเอา
ก็บาป ยาไปให้ก็บาป
ใช่ก็บาปเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้จะเกิดอันตรายอะไรกับเขาบ้างเผื่อเขาแพ้ยาอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ถูกที่สองถูกแรกผ่านไปแล้วเป็นถูกอะไรนะคะ
ถูกอะไรคะถูกแรกถูกคนนะคะ
ถูกคนเนาะ อันที่สองก็เป็นถูกโรคถูกโรคหมายความว่ายังไง
ถูกโรคคืออะไรคะ
ถูกโรคคืออะไร
คุณลุงคิดว่าถูกโรคคืออะไรคะคุณลุงคุณป้าคิดว่ายังไงเอ่ย สมมุติว่าเป็นโรค เบาหวานไปกินยาลดไขมันได้ไหมคะ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ค่ะ
อย่างเช่นถูกโรคอีกอันหนึ่งก็คือช่วงนี้มะรุมรู้จักมะรุมไหมคะมะรุมตอนนี้ฮอตฮิตกันมากแบบใช้กันเยอะมากถามว่ามะรุมเนี่ย สรรพคุณที่เขาบ่งบอกเนาะที่แบบเคยได้ยินมาก็คือลดเบาหวานถูกไหมคะลดเบาหวานลดความดันถามว่าตัวเองเนี่ยกินยาเบาหวานอยู่แล้วแล้วกินมะรุมด้วยถามว่าหยุดยาเดิมได้ไหม
หยุดยาเบาหวานของตัวเองได้ไหมคะ
หยุดยาเบาหวานของตัวเองได้ไหมคะกินแต่มะรุมเลยมะรุมเป็นสมุนไพรปลอดภัยออกยาอันตรายเราไม่กินกินได้ไหมคะยา
ไม่เป็นของไทยด้วย ไม่เกี่ยวกับอะไรค่ะ ไม่ได้เพราะอะไรคะทำไมถึงไม่ได้
ไม่
คิดว่าเพราะอะไรคะ
อ่า
มีข้อแบบว่าแลกเปลี่ยนไหมคะ
ก็คือมะรุมเนาะก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ถามว่ากินเยอะๆได้ไหมมะรุม กินเยอะๆก็ไม่ควรเนาะถ้าเกิดกินก็ให้กินในปริมาณพอเหมาะและที่สำคัญห้ามหยุดยาที่หมอให้เป็นอันขาดกินควบคู่กันได้แล้วก็ไม่ควรกินกันเยอะนะคะ
ค่ะ เราต้องแจ้งแพทย์ไหมคะว่าเรากิน
ต้องแจ้งด้วยนะคะว่าให้ว่ากินมะรุมอยู่เพราะว่าสมุนกลัวที่สำคัญก็คือกลัวยามันตีกับมะรุมนี่แหละ แล้วก็ ยามันอาจจะตีกับตัวอื่นได้ด้วยเพราะว่าเวลาเรากินอะไรเนี่ยต้องบอกแพทย์อย่างเช่นพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพวกนี้ค่ะใบแปะก๊วยเอยสาหร่ายสไปรูลิน่าอะไรประมาณนี้
กระเทียมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ต้องบอกแพทย์ด้วยนะคะนอกจากนั้นถูกโรคแล้วก็คือไม่ควรใช้ยาเกินความจำเป็นถามว่ายาลูกกลอนดีไหมคะ
ยาลูกกลอนดีไหมคะ
ยาลูกกลอนดีไหมอุ้ย
สมุนไพรไทยนะ
เห็นเดินขายตามร้านเติมตามรถเล่อุ้ยเห็นบอกว่ารักษาได้หมดเลยตั้งแต่มะเร็ง
โรค ตั้งแต่เป็นหวัดยันมะเร็งเลยค่ะ
เลยนะ ตั้งแต่เป็นหวัดยันมะเร็งถามว่าน่าเชื่อถือไหมคะพวกเนี้ย ไม่น่าเชื่อถือเนาะแล้วก็ยาลูกกลอนเนี่ยจะสังเกตว่าใส่ถุงอ่ะมันก็ดูเก่าๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้นบ้างทั้งเชื้ออาจจะมีไว้นานๆอาจจะมีการหืนมีเชื้อราได้นะคะเพราะฉะนั้นยาลูกกลอนอันตรายโดยเฉพาะจะผสมยาสเตียรอยด์เข้าไปยาสเตียรอยด์เนี่ยเป็นยา เขาเรียกว่ายารักษาข้อจักรวาล
อ้าวงั้นไม่ดีเหรอคะ
ไม่ดีสิคะมันรักษามากเกินไปแล้วยามันมีทั้งแง่ดีและแง่เสีย ยาสเตียรอยด์เนี่ยมีแง่เสียมากกว่าแง่ดีถ้าเกิดใช้ยาไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ยาอะไรต่างๆต้องปรึกษาแพทย์และหรือว่าเภสัชกรก่อนเสมอเพราะแต่ละคนมีโรคประจำตัวไม่เหมือนกันอีกด้วย
ค่ะมีคำถามค่ะถามว่า
นะคะ
คุณพี่ถามว่าใบมะรุมกับเม็ดมะรุมนะคะมีสรรพคุณที่เหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะถ้าเกิดว่าเป็นใบมะรุมนะคะก็คือหนึ่งมันคือมันเหมือนกันนะคะคุณพี่คือมันเป็นใบมะรุมเหมือนกันแต่ว่ากรรมวิธีในการผลิตนะคะถ้าเป็นใบมะรุมเนี่ยคือหนึ่งถ้าทำเองมันจะสะอาดกว่า ในคือเราก็จะไว้ใจตัวเราเองใช่ไหมคะว่าขั้นตอนการผลิตมันจะปลอดภัยแต่ว่าถ้าเกิดเขามาทำเป็นเม็ดเนี่ยเขาจะระบุเลย อ๋อผลมันใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เขาจะทำเอาใบมาทำกัญชาไม่ใช่เหรอคะ แล้วตัวลูกมัน
ก็คือตอนนี้มะรุมอะค่ะเขายังไม่ได้มีการวิจัยยืนยันออกมาเลยว่าตกลงผลส่วนไหนกันแน่ใบดอกรากหรือผลหรือรากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ค่ะ ถูกที่สองผ่านไปแล้วเนาะถูกคนแล้วถูกโรคแล้วต่อไปถูกวิธีถูกวิธีมีสองอย่างก็คือใช้ถูกวิธีกับหมอสั่ง ว่ายาเนี้ยให้กิน1 เม็ดเช้าถามว่าไปกินไม่อยากกินเช้าอ่ะ ตื่นมาแบบเร่งรีบรีบไป ทำงานถามว่าให้กินตอนเย็นได้ไหม กินเย็นแทนได้ไหมคะ ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไรคะ หมอให้กินเช้าค่ะ
หมอบอกให้กินเช้าเนาะ
แล้วคนไข้ไปกินเย็นได้ไหมคะ
นอกจากนั้นอีกสาเหตุหนึ่งที่ควรกินตามที่หมอบอกเช่นอะไรเช่นยาขับปัสสาวะที่ให้กินตอนเช้าเพราะอะไรกินตอนเช้ามันจะได้ขับปัสสาวะแล้วก็ฉี่ระหว่างวันออกถ้าเราไปกินตอนเย็นเกิดอะไรขึ้น ปวดฉี่ใช่ต้องปวดฉี่ตอนกลางคืน
เราก็จะปวดฉี่ค่ะ แล้วเราจะได้นอนกันไหมคะทีนี้
ใช่ แล้วแบบว่าสายตาฟ้าฟางเป็นสาวน้อยหนุ่มน้อย <laughs> สาวเหลือน้อยหนุ่มเหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้าห้องน้ำก็แบบอุ้ยมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะลำบากนะคะเพราะฉะนั้นหมอสั่งยังไงควรกินอย่างนั้นดีที่สุดนะคะ
หนูจะเล่าให้ฟังเมื่อวานซืนหนูไปลงชุมชนมาหนูเจอคนไข้รายหนึ่งเขาได้รับยาฉีดอินซูลินนะคะหมอให้ฉีดตอนเช้า15 unit ตอนค่ำอีก15 unit คนไข้บอกโอ๊ยป้าเจ็บป้าไม่อยากฉีดวันละหลายรอบหรอกป้ารวบเลยทีเดียวตอนเช้า30 unit ถามว่าอย่างนี้อันตรายไหมคะ
ถามว่าอาจจะ
อันตรายมากเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ มันมากเกินไปนะคะถ้าเกิดอินซูลินฉีดมากไปเดี๋ยวก็จะเป็นลมเป็นแล้งไปได้นะคะโรคอื่นก็จะมาอีกเนาะ
ใช่แล้วนอกจากนั้น ถามว่ายาเหน็บเนี่ยมันมีเหน็บอะไรบ้างรู้จักเคยใช้ยาเหน็บกันไหมคะ
รู้จักกันไหมคะ
รู้จักไหมยาเหน็บมีเหน็บอะไรบ้าง
เหน็บแล้วจากเหน็บทวาร
เหน็บทวารเนาะหนึ่ง
เก่งมากเลยค่ะมีเหน็บอะไรอีกคะชอบให้
อีกอันหนึ่ง เหน็บช่องคลอดถูกต้อง
สาวๆ ถ่าย
เคยเจอคนไข้รายหนึ่งค่ะหมอให้ยาเหน็บ หนูอาจจะเป็นด้วยเข้าใจกันคลาดเคลื่อนคนไข้ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเป็นริดสีดวงเหน็บยาน่ะหมอให้มาเยอะมากไม่หายสักทีก็เลยถามว่า
ยาไม่ดีหรือเปล่า
ยาไม่ดีหรือเปล่ายาไม่ดีแน่ๆเลยรักษามาเป็นเดือนแล้วไม่ดีอ่ะ
หมอไม่ แบบหมอรักษาเราไม่เต็มที่หรือเปล่า
ใช่ คุณลุงเหน็บยังไงคะรู้ไหมคะคนไข้ไปเหน็บยังไงเหน็บจากเหน็บเอว
เหน็บเอว
ใช่บางที
เครียดเลย
ก็ไม่ได้โทษคนไข้หรอกนะคะอาจจะเป็นการสื่อสารกันที่เขาไม่เข้าใจไม่ตรงกันอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งประโยชน์ของการที่เภสัชกรลงเยี่ยมบ้านเราจะได้เห็นปัญหาการใช้ยาณขณะที่คนไข้อยู่บ้านจริงๆนะคะแล้วเราก็มีเวลาพูดคุยกับคนไข้มากขึ้นสามารถค้นหาปัญหาการใช้ยาของคนไข้ได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการใช้ให้ใช้ยังไงให้ใช้ถูกต้องนะคะยาพ่นสูดหายใจยาพ่นหลอดลมขยายหลอดลม ให้สูดพ่นเข้าปากนะคะไม่ได้ให้สูดพ่นเข้าจมูกเนาะคนละแบบนะคะพ่นเข้าปากกับพ่นเข้าจมูกยาพ่นจมูกก็อีกอันนึงนะคะเพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกต้องวิธีใช้ถูกต้องผ่านไปแล้วต่อไปเก็บให้ถูกต้องเก็บยังไงเก็บให้ถูกต้องถามว่าเอายาทั้งหมดเนี่ยสมมติคนเป็นอาชีพขับแท็กซี่ ก็กินยาตลอดเลยกินยาตลอดแต่หนูเคยเห็นเลยนะเก็บกล่องยาไว้หน้าข้างหน้าตรงรถอะค่ะตรงพวงมาลัยรถอะแล้วมีแดดส่องขับแท็กซี่อะขับมาทุกวันอะ แดดส่องหน้าตลอดเลยถามว่า หน้าเรายังร้อนเลยแล้วยาเราจะร้อนไหมคะ ยาก็ร้อนเนาะยามันก็แบบโอ๊ยร้อนมากร้อนมากปวดหัวยามันปวดหัวยามันก็ตายไปเลยสลายหายไปหมดเลย
ร้อน
สงสัยค่ะถ้าเกิดว่าเก็บตรงที่ร้อนไม่ดีงั้นเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไปแช่ช่องแข็งได้ไหมคะ
ไม่ได้ได้ไหมคะคิดว่าได้ไหม โอ้ยยามันร้อนมากเลยเอายาแช่ตู้เย็น
มีเสียงหนึ่งที่บอกว่าได้และส่วนหนึ่งที่บอกว่าไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ส่วนที่คิดว่าได้ได้เพราะอะไรคะคุณลุง
สมมติว่าเอาเป็นยาเม็ดดีกว่าค่ะสมมติเอาเป็นยาเม็ดแช่ได้ไหมคะ
เป็นยาเม็ดที่เรากินทั่วๆไปอะค่ะ ไม่สมควรเนาะค่ะ
ยาเม็ดไม่ควรแช่นะคะก็คือวิธีการเก็บก็คือเก็บให้พ้นแสงแล้วก็พ้นความร้อนพ้นแสงพ้นความร้อนยังไงก็เก็บไว้ในบ้านไว้ในกล่องให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็แต่ว่ามันก็จะมียาบางชนิดใช่ไหมคะที่เก็บในตู้เย็นได้เช่นอะไรเอ่ยทราบไหมคะ
ยาอะไรบ้างคะที่เคยใช้กันมาเก็บในตู้เย็นมีอะไรบ้างคะ
ที่เก็บในตู้เย็น
ยาฉีดคุณลุงบอกว่าคุณป้าบอกยาฉีดนะคะ อินซูลินโอ้เก่งมากเล
มียาหยอดตา
ยยาหยอดตาด้วยค่ะ
ยาหยอดตาด้วยนะคะอ่ะแล้วเวลาเก็บเนี่ยเก็บตรงไหนดีมันจะมีให้เก็บ3ที่1ที่ฝาประตูที่เปิดออกมาค่ะ2ก็คือในช่องธรรมดา3คือในช่องแช่แข็ง
สี่ช่องแช่ผัก
ช่องแช่ผักเอาไปใส่กับผักเลย
เก็บตรงไหนดีคะ
ถามว่าเก็บตรงไหนดีสุดตรงฝาเนาะข้างฝาข้างฝานะคะ
ทางนี้ว่ายังไงคะ ทุกคนบอกว่าฝาหมดเลยเก็บได้ไหมคะแต้ม
ทุกคนบอกเลยค่ะ มันก็ในกรณีเดียวกันกับยากับยาที่อยู่ในรถแท็กซี่ที่มันปวดหัวเพราะเจอแสง
เอาอย่างนี้ถามก่อนเวลาคุณลุงคุณป้าเข้าห้องแอร์ออกไปตากแดดเข้าห้องแอร์ออกไปตากแดดคุณลุงคุณป้ามีรู้สึกว่าตัวเองแบบ
เวียนหัวร้อนอะไรอย่างนี้ไหม
รู้สึกแย่ไหมคะ เอ๊ะฉันแบบเหมือนจะตัวจะไม่สบายอะค่ะ
เข้าเข้าออกออก
เขาก็ออกเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนยาก็เหมือนกันค่ะมันจะงงนะคะว่าตกลงจะต้องร้อนหรือต้องเย็นกันแน่
ในกรณีที่เก็บยาไว้อยู่ตรงฝาตู้ใช่ไหมคะฝาตู้มันจะเจอทั้งความร้อนถ้าเราเปิดออกมาปิดออกมาก็เย็น
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดโอ๊ยงงงงตายไปเลยเหมือนกันสลายไปเลยเพราะฉะนั้นคือคนไข้จะเข้าใจผิดแต่ส่วนใหญ่ให้เก็บไว้ฝาผิดนะคะก็คือตรงฝาเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงมาให้สุดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเพราะฉะนั้นช่องที่เก็บที่ดีสุด
ยาก็งงนะคะ
ให้เก็บช่องข้างในค่ะข้างในแต่ไม่ใช่ช่องฟิตนะคะแล้วก็ไม่ใช่ตรงช่องแช่หมูนะช่องแช่หมู
ตรงเป็นช่องที่เราเปิดมาก็จะเจอที่มันเป็นตะแกรงตะแกรง
ใช่เหมือนช่องวางน้ำ นะคะตรงนั้นเนาะกลับไปบ้านเปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนใหม่